สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยเอามัน พอดแคสต์ที่พาเรื่องน่าคิดมาคุยแบบเพลินๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆย้อนอดีตกลับไปในยุคอยุธยา แล้วตั้งคำถามแปลกๆว่า เอ๊ะ อยุธยาเคยมีซอมบี้หรอ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งปิดหนีไป วันนี้เราไม่ได้จะเล่าเรื่องผีหลอกกลางวัดนะคะ แต่จะคุยกันเรื่องโรคระบาดที่เคยทำให้คนยุคนั้นเดินเซเหมือนซอมบี้กันจริงๆ และแน่นอนส้มไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณกิติ นักประวัติศาสตร์สุดคูลผู้เชี่ยวชาญด้านไทยโบราณ
สวัสดีครับคุณส้ม และสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ ถ้าพูดเรื่องซอมบี้ในอยุธยา ฟังดูเหมือนนิยาย แต่ความจริงมีอะไรน่าขนลุกยิ่งกว่านั้นครับ
ส้มเริ่มเลยค่ะคุณกิติ ถามตรงๆเลยนะคะ สมัยอยุธยาโรคระบาดมันร้ายแรงขนาดไหนกันแน่
ต้องบอกว่าสมัยนั้นโรคระบาดคือซุปเปอร์วายร้ายของจริงครับ เพราะยังไม่มีวัคซีน ไม่มีโรงพยาบาลเหมือนปัจจุบัน บันทึกเก่าๆหลายชิ้น ระบุว่ามีอยู่หลายช่วงที่คนล้มตายเป็นหมื่นต่อวัน จากโรคระบาด โดยเฉพาะฝีดาษอหิวาตกโรค และไข้ทรพิษ
โอ้โห หมื่นคนต่อวัน นี่มันหนักกว่าวิกฤตโควิดเลยนะคะ
ใช่ครับ และที่น่าสนใจคือ คนสมัยนั้นไม่เข้าใจว่าเชื้อโรคมาจากไหน เขาจึงมักมองว่าโรคพวกนี้คืออาเพศ หรือการลงโทษจากฟ้า
แล้วทำไมเราถึงใช้คำว่าซอมบี้กับโรคพวกนี้ได้คะ
ดีมากครับ คำว่าซอมบี้ในที่นี้เราใช้ในเชิงเปรียบเปรย มีบันทึกของชาวตะวันตกที่เข้ามาในสมัยอยุธยา เช่น หมอบลูเจตและลาลูแบร์เขียนเล่าไว้ว่า มีผู้ป่วยบางคนที่ติดโรคชนิดหนึ่ง จะมีอาการ ตัวซีด เดินโซเซ น้ำลายฟูมปาก จ้องตาเลื่อนลอย และสุดท้ายล้มตายไปต่อหน้าต่อตา ภาพนั้นมันใกล้เคียงกับซอมบี้ในภาพยนตร์ยุคหลังอย่างน่าประหลาด
โอ้โห เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนหลุดมาจาก The Walking Dead ยังไงอย่างนั้นเลย แล้วคนยุคนั้นเขาทำยังไงกันคะ ไม่มีหมอ ไม่มียาปฏิชีวนะ แล้วจะรอดกันได้ยังไง
หลายคนอาศัยพึ่งไสยศาสตร์ครับ มีการทำพิธีกรรม สวดมนต์ รดน้ำมนต์ หรือแม้แต่เผาร่างคนป่วยไว้กลางบ้าน เพื่อปลดปล่อยวิญญาณ บางพื้นที่ถึงกับมีประเพณีที่เรียกว่า ลอยศพ คือการนำศพคนตายจากโรคระบาดไปลอยแม่น้ำเพื่อไม่ให้แพร่เชื้อ แต่ก็กลับกลายเป็นการแพร่เชื้อในน้ำอีกต่างหาก
โอ้ยฟังแล้วเศร้ามากเลยนะคะ กลายเป็นวงจรที่น่ากลัวมากๆ
ใช่ครับ แม้แต่วรรณคดี เช่นรามเกียรติ์ยังพูดถึงการระบาดของโรคที่ทำให้บ้านเมืองร้าง ผู้คนหนีออกจากเมือง หรือแม้กระทั่งในกาพย์เหเรือสมัยรัชกาลที่2ก็มีการกล่าวถึงการดูแลสุขภาพ ความสะอาด ซึ่งแปลว่าสังคมเริ่มตระหนักรู้ว่าพฤติกรรมคนมีผลต่อการแพร่เชื้อ
แสดงว่าเรากำลังย้อนดูวิวัฒนาการความเข้าใจจากอดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะเนี่ยส้มสุดท้ายค่ะคุณกิติ ถ้าให้สรุปเราได้บทเรียนอะไรจากซอมบี้อยุธยาบ้างคะ
บทเรียนคือ แม้เราจะไม่มีซอมบี้จริง ๆ แต่โรคระบาดทำให้คนเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนความเชื่อ และเปลี่ยนประวัติศาสตร์ มันสอนให้เรารู้ว่า สุขภาพคือสมบัติที่มีค่าที่สุด และการรับมือโรคไม่ใช่แค่เรื่องของหมอหรือรัฐ แต่คือหน้าที่ของทุกคน
ว้าว ลึกซึ้งมากค่ะ ขอบคุณคุณกิติมาก ๆ ที่มาแชร์เรื่องราวโรคระบาดในอดีต ในมุมที่น่าสนใจสุด ๆ ใครจะคิดล่ะคะ ว่าคำว่าซอมบี้จะพาเราไปไกลถึงกรุงศรีอยุธยา ถ้าเพื่อน ๆ ชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามคุยเอามัน และฝากไว้ว่า บางครั้งเรื่องน่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ผี แต่คือโรคที่เรามองไม่เห็น แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ